สามเริ่มแล้วนะครับ อ่า recording นะครับอาจารย์วิดีโอแล้วอ้าวเริ่มเลยปนวัตเข้ามาแล้ว share screen นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการอัดวิดีโอนะครับ นักเรียนพยายามอย่าพูดนะครับ ฟังก่อน ถ้ามีข้อสงสัยค่อยเปิดไมค์แล้วถามมาสเตอร์นะครับมาสเตอร์จะเปิดโอกาสให้ถามนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เป็นการเฉลยในแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่สี่สิบสี่ขยายยังไงอ่า ขยายแล้วนะครับทำไมไม่มาแป๊บนึงนะครับช้านิดนึงมันก็จะติดกับปัญหาที่นักเรียนกำลังเข้ามาทีหลังนี่แหละเห็นไหมสักครู่นะครับ อะไรนะแป๊บนึงแป๊บนึงลูกแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอ้าวข้อที่สี่นะครับ เริ่มเลยนะครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่า ช่างก่อสร้างนำเหล็กยาวจำนวนห้าเศษสามส่วนห้ามาตัดเป็นเส้นเห็นไหมครับอ่ามาตัดเป็นเส้นนะครับ แล้วก็บอกว่ายาวเส้นละเท่าไหร่ครับนักเรียนเห็นไหมนี่ ยาวเส้นละเท่าไหร่ครับ ยาวเส้นละ
จำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่งเศษสองส่วนห้านะครับ คราวนี้ อืม คราวนี้ก็บอกเขาก็เลยจะถามว่าจะตัดได้กี่เส้นนะครับนั้นวิธีทำมาดูนะครับ วิธีคิดก่อนนะครับครูจะสร้างเป็นโมเดลบาร์ไอ้เส้นสีส้มๆตัวนี้คือเส้นเหล็กที่ยาวนะครับ เป็นเนื้อหาของย่อหน้าแรกครับ ที่จุดให้เรามาคือตัวนี้ จุดให้ตัวนี้เรามาครับ ตัวนี้คือเส้นลวดที่ยาว มีความยาวทั้งหมดห้าเศษสามส่วนห้าเมตร แล้วก็บอกว่าเอามาตัดครับนักเรียนจะเพิ่งเขียนอะไรเข้าไปนะนะครับ เอามาตัดนะครับ อันนี้มีความยาวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันค้างเห็นไหม ไม่มาเลย ไปนิดนึงนะครับ สัญญาณอาจจะค้างหน่อยนึงอ่าเหล็กนี้มีความยาวจำนวนห้าเศษสามส่วนห้าเมตรครับ แล้วก็นำมาครับตัดให้มีความยาวเส้นละเท่าไหร่ครับนักเรียน เส้นละจำนวนหนึ่งเศษสองส่วนห้าเมตร มองเห็นชัดเจนไหมอันนี้เป็นรูปโมเดลบาร์นะครับไอ้เส้นส้มๆเนี่ยคือแท่งเหล็กนะครับที่มีความยาวทั้งหมดจำนวนห้าเศษสามส่วนห้าเมตร ไอ้เส้นไอ้อีกตัวนี้ครูก็แบ่งครับ แบ่งตัดออกมาเป็นหนึ่งเส้นน่ะจะมีความยาวเท่าไหร่หนึ่งเศษสองส่วนห้าเมตร โจทย์เขาก็เลยถามว่า จะตัดได้กี่เส้นหมายความว่าเนี่ยครูตัดตรงเนี้ยสมมติว่าครูตัดนะ อ่าครูเอาปากกาแดงตัดตรงนี้เป็นหนึ่งเส้นต่อไปก็ตัดอีกหนึ่งเส้นก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าตัดได้ประมาณไหนนะครับ แล้วเขาต้องโจทย์ต้องการถามว่ามันจะตัดได้กี่เส้นดังนั้นวิธีนี้จะใช้วิธีอะไรครับนักเรียน อ่าคนที่เข้ามาใหม่ก็มีเอ้า
หารค่ะ
หารนะครับนักเรียนเหมือนนักเรียนมี อ่า ขนมที่เป็นยาวๆนะครับ นักเรียนก็ตัดมันเป็นชิ้นๆแบ่งให้เพื่อนนะครับนั่นแหละเขาจะถามว่าแบ่งได้กี่ชิ้นนั่นแหละวิธีการหารก็คือแบ่งออกเป็นเท่าๆกันข้อนี้ก็เหมือนกันครับเราก็แบ่งออกมันเป็นเท่าๆกัน
ครูคะ
นะครับเอามาดูประโยชน์สัญลักษณ์
แล้วถ้าสมมติการทำวิธีคิดไม่เหมือนคุณครูได้ไหมคะแต่ถูกต้อง
ไม่ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับอันนี้ครูไปให้เป็นแนวทางเฉยๆนักเรียนจะใช้วิธีคิดแบบไหนก็ได้ อันนี้ทำไมครูถึง ทำไมมาสเตอร์ถึงใช้วิธีการทำแบบยาวๆแบบนี้เพราะว่า ขั้นตอนแรกที่เขาให้มาน่ะโจทย์ให้ตัวนี้มามาสเตอร์ก็เลยทำมาตัวนี้มาแล้วมาสเตอร์ก็จำลองว่าถ้ามาสเตอร์ตัดไอ้แท่งยาวๆออกไปน่ะ แท่งละจำนวนหนึ่งเศษสองส่วนห้าเมตรอ่ะ มาสเตอร์จะใช้วิธีการตัดเนี่ย มันได้ทั้งหมดกี่เส้นก็เลยเขียนจำลองออกมาแบบนี้นะครับดังนั้นประโยคสัญลักษณ์นะเขียนประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้ไปอ่าให้นักเรียนลงมือเขียนเลย
ฮะ
นะครับอ่าคุณมาสเตอร์รอนะ ใครที่เขียนแล้วก็ตรวจนะครับว่าถูกไหมประโยคสัญลักษณ์ก็คือวิธีการหารที่ ที่นักเรียนบอกเมื่อกี้ถูกต้องนะครับคือการหารออกการแบ่งออกโจทย์ที่แบบว่าตัดออก
บอกวิธี
นักเรียนจำไว้เสมอโจทย์ปัญหานะครับที่บอกว่าตัดออกแบ่งออกไปเท่าๆกันเนี่ยเป็นวิธีการหาร ถ้าเป็นการคูณล่ะครั้งก่อนมาสเตอร์สอนแล้วการคูณจะมีคำว่าอะไร ของจำนวนนั้นทั้งหมดของนู่นของนี่นะที่วิธีการคูณนะครับจะมีคำพวกนี้เป็นคำเฉพาะของเขานะครับของแต่ละวิธีถ้าเป็นการหารก็จะแบบตัดออกแบ่งออก ก็เท่ากันจะมีคำพูดพวกนี้อยู่ในประโยคในในโจทย์ปัญหา อ่ะประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ยังก็คือวิธีการหารเอาจำนวนห้าเศษสามส่วนห้านะครับตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนหนึ่งเศษสองส่วนห้าเอาความยาวทั้งหมดตั้งหารด้วยจำนวนความยาวที่ แต่ละท่อนที่ต้องเอามาตัดเอามาแบ่งออกไปนั่นเองนะครับอ่ะ คราวนี้มาดูวิธีทำ ประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วนะครับ อ้าวช่างก่อสร้างครับนำเหล็กยาวแล้วก็ขึ้นต้นแบบนี้เลยอ้าวเขียนตามเขียนตามเลย ช่างก่อสร้างนำเหล็กยาวนะครับมาก็ลอกโจทย์จาก อันนี้มาเลยครับก็คือตัวนี้เป็นตัวไหนครับ เป็นตัวที่หนึ่งนี่
เรียนถึงกี่โมงคะ
เรียนถึงประมาณยี่สิบ ประมาณบ่ายบ่ายโมงยี่สิบเองนะมาสเตอร์ต้องไปประชุมละ อืมบ่ายโมงยี่สิบนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวให้ทำต่อ
ไวจัง
สามสิบนาที มันวันนี้มาสเตอร์มาทำงานที่โรงเรียนงานนักเรียนมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแต่ถ้าวันไหนที่มาสเตอร์ได้ได้อยู่เต็มที่ไม่ได้มีงานอ่ะมาสเตอร์ก็จะสอนให้เต็มที่เลยก็คือสี่สิบนาทีวันนี้จะขอประมาณสักสามสิบนาทีเนาะ นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำต่ออธิบายตัวอย่างเป็นบางข้อให้นักเรียนไปทำต่อเอาได้อย่างข้อแรก ช่างก่อสร้างนำเหล็กยาวก็คือเอาโจทย์ข้อแรกโจทย์ตัวแรกอ่ะที่โจทย์บอกมาให้เนี่ยเอามาเขียนบรรทัดต่อมานะครับเราก็เอาตัว สิ่งที่โจทย์ให้มา อ่ามาตัดเป็นเส้นเห็นไหมนะครับชัดเจนเลย ตอนแรกเป็นเป็นแท่งเหล็กยาวแล้วก็มาตัดเป็นเส้นเส้นละเท่าไหร่ครับจำนวนหนึ่งเศษสองส่วนห้าเมตร นะ
ครูบอกครูสอน
มาสเตอร์อัด มาสเตอร์อัดวิดีโออยู่นะนะครับตอนนี้มาสเตอร์อัดวิดีโออยู่นะครับ นักเรียนเปิดหน้าจอไว้เลยเดี๋ยว
ครูต้องประชุมต่อ
เดี๋ยวไปดูวิดีโอย้อนหลังเราจะได้เห็นหน้าของตัวเองเนาะอ้าวต่อไป นำแท่งมาแล้วก็เอาออกมาหารนะครับยาวเส้นแล้วตัวนี้นะครับ จำนวนหนึ่งเศษสองส่วนห้าเมตรนะครับคราวนี้เราก็มาดูวิธีขั้นขั้นตอนในการคำนวณแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงขั้นตอนในการคำนวณเราก็ทำแบบนี้โดย เอาห้า เศษสามส่วนห้านี้มาหารด้วยเลยครับจำนวนหนึ่งเศษสองส่วนห้าซึ่งวิธีทำเราก็เคยทำมาแล้วเนาะ แป๊บหนึ่งนะคนที่เข้ามาใหม่นะครับ อืม ก็ขั้นตอนแรกเราต้องต้องต้องทำอะไรก่อนครับนักเรียนเราต้องทำอะไร ทำจำนวนคลาสพวกนี้ให้เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับให้เป็นเศษเกินเห็นไหมครูมาสเตอร์ก็เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นเศษเกินครับ ไม่ได้งไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะเราสอนแล้วเนาะเป็นเศษเกินนะตัวนี้ครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการหารแต่จริงเราหารไหมเราไม่หารนะครับใครที่ทำแล้วตรวจสอบไปเลยนะแต่เราเปลี่ยนเครื่องหมายครับจากหารตรงนี้ยังไม่ได้หารตรงนี้คุณมาสเตอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องหมายนะนักเรียนจะเพิ่มไปกลับเศษเป็นส่วนนะครับเห็นไหมมาสเตอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ขั้นตอนตรงนี้มาสเตอร์เปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นอะไรครับเศษเกินก่อนพอขั้นพอมาบรรทัดตรงนี้มาสเตอร์ก็เปลี่ยนเครื่องหมายครับจากหารเป็นอะไรครับ เป็นอะไรเป็นคูณแล้วคูณแล้วมาสเตอร์ก็กลับเศษเป็นส่วนจากเจ็ดส่วนห้าก็จะกลายเป็นอะไร ห้าส่วนเจ็ดซึ่งมันก็เข้าสู่ขั้นตอนของการอะไรครับการคูณนั่นเองเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนของการคูณละซึ่งก็มันก็ไม่ยาก แล้วเดี๋ยวก็มาพิจารณาแต่ละตัวว่าเราสามารถตัดทอนได้ไหมหรือหาร ลงตัวทั้งข้างบนข้างล่างไหมปรากฏว่ายี่สิบแปดกับห้าหารได้ไหมไม่ได้
อันเนี้ย
ห้ากับเจ็ดหารได้ไหม ไม่ได้ ยี่สิบแปดกับเจ็ดได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมถูกไหม ต้องไม่เจ็ดสิครับเจ็ดหนึ่งเป็น เจ็ด เจ็ดได้ยี่สิบแปดครับ เจ็ดอะไร
เจ็ดสี่
เจ็ดอะไรเจ็ดสี่ยี่แปดถูกต้องนะครับเห็นไหมมันมันตัดทอนได้ง่ายนักเรียนเจ็ดสี่เป็นตัวนี้เป็นเลขสี่นะเจ็ดสี่ยี่แปดตัวฝั่งนี้ครับก็ตัดได้เหมือนกันถ้าเลขเหมือนกันเราตัดเลยครับมันก็คืออะไรหนึ่งกับหนึ่งนั่นเองนะมาสรุปตรงข้างล่างครับ มาสเตอร์ไม่ได้สรุปให้ มันไม่สรุปเลยมาสเตอร์ ให้คำตอบไปเลย จริงๆมันคือเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
มันคือสี่ส่วนอะไรครับ
ไม่ได้เพื่อนพี่ให้
สี่คูณหนึ่งข้างบนส่วนด้วยอะไรหนึ่งคูณหนึ่งข้างล่างมันก็คือเท่าไหร่ สี่ส่วนหนึ่ง
แบบ
ซึ่งมันก็คือเท่าไหร่ สี่นั่นเองใต้สี่เส้นนะครับตอบสี่เส้น
ไม่
ตอบสี่เส้นข้อนี้ อ้าวเรียบร้อยอ้าวให้เวลา ดูนะครับให้เวลาโน้ตย่อ แล้วทำไมมาถึงเป็นตัวนี้นะครับ วันนี้อำนวยความสะดวกให้มาสเตอร์จะเขียนเองมันเขียนยากนะครับ มาสเตอร์ก็เลยทำเป็น
ไม่ทำกี่หน้า
เอาสักสองข้อเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งจะให้ทำเอง ไม่นานไม่นาน ตอนนี้มาสเตอร์ record ไว้นะนักเรียนสงสัยตรงไหนเปิดไมค์แล้วพูดมาเลยนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะตอบให้ แล้วก็ปิดไมค์กลับ ถ้าเราเปิดพร้อมๆกันหลายๆคนมันจะ ไม่ได้ยินกันนะครับ อ้าวข้อที่สี่เฉลย คนที่ทำเสร็จแล้วก็ ตรวจทานว่าถูกไหมถูกก็สามารถกาได้เลย คนผิดก็แก้ไขนะครับ ให้เวลานิดนึง อ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้จบ อ่านเนาะอ่านไหมครับ อ่านไหมขั้นตอนตรงนี้ ถ้าเรารู้แค่ตรงนี้เราก็จบแล้วเนี่ย เรารู้แค่ตรงนี้ รู้ว่ามันเป็นวิธีอะไรเราก็ขั้นตอนตรงนี้เราทำได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเนื้อความพวกนี้ มันมาจากไหนนักเรียน เนื้อความพวกนี้มันมาจากไหน ก็มาจาก สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ อันนี้คือจุดสิ่งที่โจทย์ให้มาย่อหน้าแรก อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาย่อหน้าที่สองเห็นไหม ข้อความพวกนี้เราก็เราก็ดึงมาเลยนะครับ เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน ส่วนตัวท้ายเนี่ยจะเป็นตัวสรุป ดังนั้นเนี่ยคำว่าดังนั้นเนี่ยเป็นตัวที่สรุปคำตอบ ซึ่งดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องเอามาจากอะไรครับ มาจากอะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือย่อหน้าสุดท้ายนั่นเองนะครับ ถ้าพูดแบบเต็มๆก็คือบอกว่าไง ดังนั้นจะตัดได้เห็นไหมก็เอามาหมดเลยนะ ดังนั้นจะตัดได้ไหมครับ เราข้อความของอะไรครับ ประโยคคำถามมาใส่เป็นตัวสุดเป็นตัวสรุป แล้วเราก็ดำเนินการคำนวณ ตัวนี้เป็นขั้นตอนการคำนวณนะครับนักเรียนต้องทำได้แล้ว ได้แล้วนะครับ อ่ะผ่านเนาะ เอาต่อไปข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าเขาบอกว่าโอ้ข้อนี้มันก็ยากนิดนึงนะครับ อาจจะแต่ว่ามันเป็นสิ่งประจำวันที่เราเคยใช้เขาบอกว่าไง แม่ใช้แชมพูสระผม นะครับ ไปแล้วหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าของขวด ยังเหลืออีก
เตือนแบตเหรอแม่
ยังเหลืออีกสามเศษสามส่วนสี่ของขวด
แบตเนี่ย
เขาย้อนกลับไปเดิมที่นักเรียน มีแชมพูสระเนี่ยเขาถามว่ามีแชมพูกี่ขวด อ่า มีปริมาตรของแชมพูขวด
เอามาบวกกัน
นะครับ เดิมแม่มี
เอา
อ่า ยาสระผมเนี่ย กี่ขวด มีมีเศษส่วนเท่าไหร่เป็นส่วนเท่าไหร่นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับ เรามาดูวิธีคิด นะครับอ่ามาสเตอร์ก็จะวาดรูปขวดแชมพู ตอนนี้เป็นขวดแชมพูนะ เป็นขวดแชมพูแนวอะไรครับ แนวสี่เหลี่ยมนะครับ ขึ้นกันข้างบนนะครับ อ่านี้มาสเตอร์วาดเป็นแบบ model bar ที่แบบ ถ้าเป็นแนวพวกเส้นอะไรต่างๆมาสเตอร์ก็จะวาดเป็นแนวนอนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นพวกปริมาณของขวดน้ำมันน้ำปงน้ำปลาพวกเนี้ยมาสเตอร์ก็จะทำเป็นแนวตั้ง เพราะอะไรครับ เพราะได้มองภาพออก อันนี้คือขวดอะไรนี่
เจลาติน
ขวดแชมพูเป็นแนวตั้งนะครับอ้าว
เจลาตินสูตรของแพะ
พอมองออกไหม
เอาหมักผงแล้ว
ปรากฏว่าไอ้ขาวๆนี่เห็นขาวๆไหม ไอ้ขาวๆคือ ปริมาณที่แม่ใช้ไปนะครับ ขวดแชมพูเมื่อมันมีซื้อมาแรกๆมันก็จะเต็มขวดใช่ไหมแต่เมื่อเราใช้ไปมันก็จะว่างเปล่าใช่ไหมขาวๆใช่ไหมขวดมันก็จะขาวๆใช่ไหมข้างบนครับอ่ะตรงนี้จะเป็นอะไรนะอ่ะตรงสมมติว่าตรงนี้เป็นฝาขวดมันอ่ามัดเพิ่มนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นขวดไอ้ขาวๆคือปริมาณที่เราใช้ไปทีแรกครับก็คืออะไร เศษหนึ่งส่วนห้าของขวดแม่ก็ใช้ไปครับไอ้สีชมพูชมพูเนี่ย คือ ปริมาณของ แชมพูที่ยังไม่ได้ใช้ครับ ซึ่งมันเหลือเท่าไหร่เศษสามส่วนสี่ขวด ดังนั้นเขาถามว่า เดิม ที่แม่ซื้อมาจากร้านค้าเลยเนี่ยแชมพูน่ะมีปริมาณทั้งหมดเท่าไหร่หรือเป็นกี่กี่เศษส่วนของขวดดังนั้นเขาต้องการหาตัวไหนครับ นี่เลยครับ ต้องหาทั้งหมดเลยถูกไหม ทั้งหมดเดิมๆเนี่ยเรียกว่าเดิมๆตัวนี้ตัวเดิมๆที่เราซื้อมาจาก จากร้านเราเรายังไม่ได้ใช้ครับก็ถามหาตัวนี้นั่นเลยคิดว่าเป็นวิธีอะไรถ้าเราจะได้คำตอบตัวนี้ขึ้นมา
บวกค่ะ
บวกครับถูกไหมถ้าเราอยากรู้เดิมๆเราก็ต้องเอาตัวที่เหลือๆอยู่เนี่ยไปบวกกับตัวที่ใช้ไปแล้วเราก็จะได้ตัวเดิมๆที่ซื้อมาจากร้านค้าที่ยังไม่ใช้ถูกไหมถ้าวาดรูปแบบนี้พอมองภาพออกอยู่เนาะ ถ้าวาดรูปแบบนี้นักเรียนจะเข้าใจง่ายกว่ากันนะครับอ่ะ
บวก
วิธีคิดเราทำเราเรารู้วิธีคิดแล้วทำแบบนี้นะเราก็มาวิธีทำประโยคสัญลักษณ์ก็คือการบวกเราก็เอาอะไรครับ แชมพูที่แม่ใช้คือเศษหนึ่งส่วนห้าเนี่ยไปบวกกับอะไรแชมพูที่เหลือคือสามส่วนสี่มันก็จะได้แชมพูเดิมๆที่ซื้อมาจากร้านค้าซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามอ่ะเรามาเริ่มต้นเลย บรรทัดแรกครับเราก็บอกว่าแม่ใช้แชมพูสระผมไปแล้วเท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนห้าของขวดนะ ขั้นตอนพวกนี้แต่ละข้อจะคล้ายๆกันหมดเลยนะนักเรียนเห็นไหมนะครับมาสเตอร์ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษเลยนะ สอง บรรทัดที่สองเราก็บอกว่ายังเหลือโอ้ตกเหลือ ตกเอาห่างไปตัวหนึ่งนะครับนักเรียนไปเขียนดีๆนะครับยังเหลืออีกสามส่วนสี่ขวดครับ สุดท้ายเป็นการสรุปเอาตรงคำถามมาตอบอันนี้คือสองตัวนี้สองบรรทัดนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ให้มาใช่ไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ให้มาบรรทัดแรกอันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ให้มาบรรทัดที่เท่าไหร่ครับที่สองนะครับเราก็จับมันมาทำไมครับบวกกันนั่นเองอ่ะมาดูขั้นตอน ดังนั้นเดิมนะครับ เดิมๆเลยที่ซื้อมาจากร้านค้าเนี่ยแม่มีแชมพูสระผมเนี่ย ปริมาณเท่าไหร่นะครับเราก็จับสองตัวนี้บวกกันนะครับแต่การบวกเห็นไหมครับเมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำให้เท่ากันก่อนเพื่อทำไปหาอะไรครับหาอะไรคอรนอเอาห้าเอาตัวส่วนไปหาคอรนอแต่เมื่อข้อนี้ หาคอรนอแล้วมันก็คือการเอา มันไม่สามารถหาได้ทั้งสองตัวอย่างนี้เราจับมันคูณกันเลยครับ เราก็ได้คอรนอมา ถูกไหม อ้าวคอรนอข้อนี้คือเท่าไหร่ครับ ห้าคูณด้วยสี่เลยถ้ามันหาไม่ได้ทั้งสองตัวแบบนี้เราจับคูณกันเลยเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบจึงเป็นที่มาของตัวไหนครับนี่ไง อ่าคราวนี้เราก็มาดูขั้นตอนของการทำเลยรวดเร็วนะครับเราทำเคยทำมาแล้วครูก็เลยบอกว่าไอ้ห้าเนี่ยมันคูณอะไรนะมันจะได้ยี่สิบ มันก็ต้องไปคูณตัวไหนครับตัวส่วนที่อยู่ตรงข้ามก็ต้องคูณด้วยอะไร คูณด้วยอะไรครับ สี่นั่นเองถูกไหมคูณสลับเหมือนกันคูณ คูณไขว้อะลูก คูณสี่นะครับแสดงว่าไอ้หนึ่งเนี่ยไม่คูณสี่ครับ ใช่ไหมอ่ามันก็เลยได้เท่าไหร่ครับนักเรียนได้สี่ไง ไม่งงเนาะต่อไปครับไอ้สามส่วนสี่ครับครูต้องการอยากรู้ว่าไอ้สี่ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นยี่สิบก็ต้องไปคูณอะไรคูณสลับกันก็คือคูณอะไร คูณ คูณห้าข้างบนต้องคูณห้าด้วย ถูกไหม มันก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้า นะครับดังนั้นเราก็จับสองตัวนี้บวกกันนะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่ สิบเก้าส่วนยี่สิบถูกไหมสี่บวกสิบห้าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ สิบเก้า ส่วนยี่สิบการบวกธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรเลย อันนี้บังเอิญว่ามันไม่สามารถที่หารทั้งสองตัวเราก็จับมันคูณกัน ถ้าเรียนลองไปหาคอรนอก่อนก็ได้ถ้าเรียนไม่คล่องแต่บางคนเห็นปั๊บรู้เลยว่า คูณมันไม่สามารถหารได้แล้วก็จับคูณกันเลยคือตัวที่เป็นตัวส่วนที่เท่ากันก็คือเป็นตัวส่วนที่มีค่าน้อยสุดก็คือได้ยี่สิบ อันนี้ก็มาดูนะครับว่าไอ้ห้าเนี่ยมันคูณได้ยี่สิบก็คือต้องคูณสี่คูณสลับ เรียกคูณไขว้นั่นเองครับก็จะได้เป็นสิบเก้าส่วนยี่สิบก็ตอบเลยครับนักเรียน เพราะมันเป็นอะไรด้วยครับมันเป็นอะไรมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วด้วยมันไม่ได้เป็นเศษเกินเราก็ตอบเลย เรียบร้อยครับข้อที่ ห้า เหลืออยู่ประมาณห้านาทีนะจะหมดเวลาแล้วเนี่ยทำไมเร็วจังเลยอ่ะ ต่อไปข้อที่หก อันนี้จะทัน
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง
อืมจะทันไหมเนี่ยจะทันไหมนี่เดี๋ยวข้อหกมาสเตอร์จะเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับอันนี้ไปทำต่อมาสเตอร์กลัวเวลาไม่ทันเพราะว่ามาสเตอร์เข้าตอน สิบสามเป๊ะเลยอ๋อทันทันทันอยู่ทันอยู่ มาสเตอร์ไปสายก็ได้ ข้อสุดท้ายข้อที่หก ให้เวลาให้เวลาข้อนี้ถือว่าไม่ยาวเนาะแม่ นักเรียนลองวาดรูปเป็นขวดชมพูก็ได้นักเรียนนักเรียนลองวาดเป็นแบบมาสเตอร์นะครับ ครับนักเรียนจะได้มองภาพออกวาดคร่าวๆใช้ดินสอก็ได้นะครับ ตรงแนวคิดเนี่ยใช้ดินสอเอานะครับเพราะเวลาเราวาดภาพเนี่ยที่มันอาจจะวาดแล้วไม่สวยเราสามารถลบแล้วแก้ไขได้ นะครับวาดคร่าวๆไว้ก่อนเรียกว่าร่างร่างแบบไว้ก่อน แต่ตรงนี้เราต้องใช้ปากกาเขียนนะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับว่าตรงนี้มาได้ยังไงมาสเตอร์ตรงนี้มายังไงวิธีคิดคิดแบบไหน ถ้านักเรียนเจอโจทย์ที่เป็นพวกน้ำปลา น้ำมันพืชนะโจทย์จะเป็นลักษณะแบบนี้อะไรอีกอะแป้ง ส่วนมากจะเป็นของใช้ประจำวันที่เราเจอนะพยายามให้นักเรียนวาดรูป
Teacher ให้อีกข้อหนึ่งเหรอคะ
ได้ข้อหนึ่งครับอ่าต่อเลยเนาะหมดเวลายัง
ข้อเจ็ดการบ้านเหรอคะ
ใช่อ้าวข้อที่หกครับผ่านเนาะข้อที่ที่ห้าไม่ยากข้อที่หกเขาบอกว่าข้อนี้จะยากนิดหนึ่งยาวด้วยนะครับวันแรกนะครับคิดถึงนักเรียนนะครับวันแรกต้นขี่จักรยานได้ระยะทาง จำนวนห้าเศษสามส่วนแปดกิโลเมตรนะครับวันที่สอง ได้ระยะทาง ได้ระยะทาง จำนวนสี่เศษเจ็ดส่วนสิบกิโลเมตรต้นขี่จักรยานสองวันนี้ระยะทางเท่าไหร่ไม่ต่างกันเท่าไหร่โอ้โทษโทษโทษนะครับ ดูตรงนี้ครับโจทย์ถามตรงนี้ครับ ถามว่าต่างกัน แน่นอนครับต่างกันต้องเป็นวิธีอะไรอย่างแน่นอน ทีอะไรครับนักเรียนต่างกันครับ
ลบค่ะ
ลบนะครับเห็นไหมโจทย์มันไม่ได้มีอะไรความซับซ้อนเลย แสดงว่าข้อนี้ต้องลบกันแน่นอน ถ้าเขาบอกไปจำนวนเต็มเราสามารถเราลบกันเลยเช่นอ่ะ ถ้าเขาบอกไปจำนวนเต็มเนาะนักเรียนสามารถลบ นักเรียนสามารถลบเลยเช่นเขาบอกว่าสมมติว่าเป็นตรงนี้เป็นแปด ตรงนี้เป็นสี่อย่างเงี้ยเราสามารถเอาลบกันได้เลยใช่ไหมครับแต่ข้อนี้มันอะไรครับมันเป็นเศษ ส่วนจำนวนคะ ดังนั้นเราต้อง ทำวิธีขั้นตอนที่ นิดนึงยากนิดนึงนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลบนิดนึง อ้าว มาดูวิธีคิดครับ วันแรกครับ อ่าเดี๋ยวใช้ต้นเขาก็ ขี่จักรยานได้ระยะทางเท่าไหร่ครับ เศษจำนวนห้าเศษสามส่วนแปดกิโลเมตรวันที่สองครับเป็นสีฟ้าเห็นไหม ครับเขาได้ระยะทางเท่าไหร่ครับจำนวนสี่จุดเจ็ดส่วนสิบกิโลเมตร ระยะทางต่างกันมันก็เลยเป็นที่มาของตัวนี้ครับนี่ตัวสีเขียวเนี่ย ก็คือไงครับ มาสเตอร์เขียนเป็นตัวมวล bar model ครับที่ว่าแสดงสีส้มเนี่ยคือวันแรก สีฟ้าเนี่ยวันที่สอง เขาถามระยะทางต่างกันก็ต้องดูความต่างระหว่างสีส้มกับสีฟ้าตรงนี้ครับระยะห่างตรงนี้ครับเป็นคำตอบของเรา อันนั้นใช้วิธีการลบจะได้คำตอบมาหมายความว่าไงเอาสีส้มมาลบกับสีฟ้าเราก็จะได้ตรงนี้ออกมาใช่ไหมลูกเป็นไงครับเป็นส่วนต่างที่เกิดขึ้นนั่นเอง อ่ะมาดูวิธีทำได้เลยอันนี้คือวิธีคิดนะครับ วิธีทำเราก็ได้ประโยชน์สัญลักษณ์ตัวเดียวนิดนึงเนาะ อ่าเขียนตามเลย โจทย์ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบนักเรียนโจทย์ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบดังนั้นเราต้องวาด แท่งบาร์สองอันนะครับเราจะลองมองเห็นภาพได้ชัดเจน ตรงนี้คือส่วนของอะไรครับส่วนต่างที่มันเกิดขึ้นของระยะทางการขี่จักรยานวันแรกกับวันที่สองเห็นไหมมาเซอร์วาดดูคำตอบจะอยู่ตรงสีสีแดงนี่แหละเป็นคำตอบของเรา ดังนั้นเราจะได้คำตอบสีแดงได้ยังไงเราก็ต้องเอาสีฟ้าอ่าสีส้มๆเนี่ยมาลบกับอะไรครับมาลบกับสีฟ้าถูกไหม เราถึงจะได้ตัวนี้ถูกไหมครับ มองเห็นภาพชัดเจนเนาะ ถูกไหมนักเรียน อ่า อ่าวันแรกนะครับเราก็ขี่ต้นก็ขี่จักรยานในระยะทาง อ่าจำนวนห้าเศษสามส่วนแปดกิโลเมตรเห็นไหมอืม นะครับ อ่าเนาะ อ่าให้เวลาดูนิดนึงนะครับอาจจะเร็วนิดนึงเดี๋ยวนักเรียนไปดูวิดีโอย้อนหลังก็ได้นะครับสามารถกลับไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับขออนุญาตไปเร็วนิดนึง ตอนนี้ครูอัดวิดีโออยู่นะครับ ต่อไปข้อที่สองครับก็เอาย่อหน้าที่สองก็คือโจทย์สิ่งที่โจทย์บอกให้มา อันที่สองมาเขียนนะครับ ระยะทางวันที่สองเขาได้อะไรครับจำนวนสี่เศษเจ็ดส่วนสิบกิโลเมตรนะครับเห็นไหมขั้นตอนการทำคล้ายๆกันเลยทุกข้อ แต่ดูที่ตรงเครื่องหมายดีๆนะครับเราต้องตีโจทย์วิเคราะห์โจทย์ให้รู้ออกว่ามันเป็นการบวกกันลบกันคูณกันหรือหารกันนะครับอ้าวสุดท้ายครับเป็นตัวสรุปดังนั้นต้นขี่จักรยานสองวันในระยะทางต่างกัน เราก็จับมันมาทำอะไรกันนะครับลบกันนะครับ แต่ก่อนที่เราลบเนื่องจากว่าโจทย์มันให้เรามาเป็นอะไรครับจำนวนคละ เรียนไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมีวิดีโอด้วยนะครับอยู่ย้อนหลังได้นะครับเราก็เลยต้องเปลี่ยนอะไรครับเป็นอะไรเศษเกินโอ้โหปรากฏว่าส่วนเยอะมากเลยคือแปดกับสิบ ดังนั้นเราต้องทำก่อนที่ลบกันได้เราต้องทำให้เป็นอะไร ส่วนที่เท่ากันก่อนเอาไปหาอะไรครับ คอรนอเหมือนเดิม แต่เผอิญว่าข้อนี้หารได้ใช้แม่อะไรแม่สองสองสี่เป็นแปด สองห้าเป็นสิบ หารได้ไหมไม่ได้แล้วหมดแล้วตอนนั้นคอรนอได้เท่ากับ สองคูณสี่คูณ ห้าซึ่งมันก็คือตัวเลขเท่าไหร่ สี่สิบ มาสเตอร์ก็ได้คอรนอมาสี่สิบ หมายความว่าไงหมายความว่าสี่สิบมันต้องเป็นตัวส่วนทั้งหมดทั้งสองตัวเนี้ยดังนั้นมาสเตอร์ก็ได้มาเป็นตัวนี้ จับคูณเลยครับ แปดคูณอะไรได้สี่สิบครับ ดูตัวนี้ครับเฉียงลงมาครับแปดคูณอะไรแปดคูณห้าดังนั้นครูเอามา มาสเตอร์เอาแปดคูณห้า เอาเหลืออีกประมาณห้านาทีจะหมดเวลาแล้วนะครับอ่ะ พอดีจะจบข้อนี้พอดี ตัวนี้ก็คูณอะไรด้วยครับ ปากกาคูณ คูณห้าด้วยนะครับ มันจึงเป็นที่มาของอะไรลูกสองร้อยสิบห้าครูเอามาสเตอร์เอาสี่สามคูณห้าได้สองร้อยสิบห้าไอ้สิบ ก็คือต้องไปคูณอะไรให้เป็นสี่สิบก็ต้องคูณสี่ถูกไหม คูณไขว้สลับกันครับ ก็คูณสี่เข้าไปแบบนี้ข้างบนก็ต้องคูณสี่เอาคูมาสเตอร์คูณให้เลยนะ ครับนั่นไปดูย้อนหลังนะครับ สิบคูณสี่ได้สี่สิบตัวล่างครับตัวบนก็เกิดจากการเอาสี่สิบเจ็ดไปคูณสี่ได้เท่าไหร่ร้อยแปดสิบแปดเห็นไหม สองร้อยสิบห้าเกิดจากอะไรเกิดจากเอาสี่สิบสามไปคูณอะไรครับคูณห้า มันได้สองร้อยสิบห้า เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็จับตัวเศษข้างบนเนี่ยลบกันนะครับ ตามขั้นตอนของมัน ลบกันแล้วได้เท่าไหร่ครับยี่สิบเจ็ดส่วนสี่สิบ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะตัดทอนได้แล้วแล้วก็ยังเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วด้วยเนื่องจากข้างบนมันเป็นอะไรครับมันน้อยกว่าข้างล่าง มันก็ไม่ได้เป็นเศษเกินนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยข้อนี้ นะครับยี่สิบเจ็ดส่วนสี่สิบกิโลเมตร ต้นเขาขับจักรยานอ่ะขี่จักรยานนะครับสองวันได้ระยะทางต่างกันนะครับ ยี่สิบเจ็ด เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสี่สิบกิโลเมตรอ่ะอันนี้คือข้อที่หก นะครับถ้าไม่ทันยังไงเดี๋ยวไปกลับไปดูย้อนดูได้นะครับตัวนี้มาสเตอร์เขียนให้ดูแล้วเนาะนะครับโอเคคนที่เข้ามานะครับ พักพรพิกจำรูน พักพรป หกหรือเปล่า อ่าท่านคุณว่าป หกนะเนี่ย มีสายสื่อเข้ามานะครับป หกมาดูป หกหรือมหนึ่งมหนึ่ง <laughs> เอาโอเคนะครับอันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวเรียนไปดูวิวย้อนหลังก็ได้นะครับแล้วฝากการบ้านข้อเจ็ดฝากการบ้านข้อเจ็ด ให้ลองทำดู ไก่ตัวเมียนะครับไปดูไก่ตัวเมียให้ครูหน่อยไก่ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ กับไก่ตัวเมียอีกตัวหนึ่ง อ่าไก่ตัวเมียไก่ตัวผู้ ไปลองดูนะครับก็ได้คำตอบเท่าไหร่ โอเคนะครับ
แล้วพรุ่งนี้มาสเตอร์ก็จะมาเฉลยแล้วคะ
พรุ่งนี้มาเฉลยให้ดูแต่ว่าให้เรียนลองทำมาก่อนว่าจะเหมือนมาสเตอร์ไหม โอเคไหมครับ เนี่ยวิธีทำคล้ายๆกันวาดรูปมาก่อน ลองวาดรูปนักเรียนต้องลองคิดเองบ้างนะครับลองคิดด้วยผิดถูกไม่เป็นไรมาสเตอร์ไม่วาดครับถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ดินสอเขียนก่อน โอเคเนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะมาสเตอร์ไปประชุมนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจจะเป็น
สวัสดีค่ะ
สิบโมงสิบโมงนะครับถ้าเป็นเวลาปกติสิบโมงถ้ามาสเตอร์ไม่ได้ไปไหนนะครับสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณนะ
คร
ครับ
คะมาสเตอร์
ับ
บ๊ายบาย
ขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับอืม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มองทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บาย บ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวมาสเตอร์จะออกนะ